ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ทำดีมีคนรู้ วันนี้เรามาร่วมรับฟังปาฐกถาธรรม เพื่อเรียกสติในยุคโควิด สิบเก้า จากพระปัญญานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์พระอารามหลวงกันค่ะ
ขอความสวัสดี ส่งมาถึงพี่น้องทุกท่าน อยากจะเห็นพี่น้องทุกคนมีหน้าตาสดใส เบิกบานแม้ในท่ามกลางที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายใจ ทำมาเถอะท่าน ปลุกตัวเองให้ตื่น ยิ้มน้อยๆ ให้รู้สึกว่าชีวิตวันนี้เป็นชีวิตที่ฉันเบิกบาน โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ขณะนี้เป็นภัยที่ทั่วโลกเขาพบ แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยเขาไม่สามารถมาช่วยอะไรเราได้มากหรอก มีแต่เราเท่านั้นเองอะที่ช่วยตัวเอง เติมความปิติและอิ่มใจว่าเราได้รู้จักโรค แต่เราไม่ต้องเป็นโรคอะนี่ทำยังไง วัดชลประทานใช้กระบวนการที่ทางราชการ ได้มอบหมายมาตามคำแนะนำผ่านสื่อต่างๆ เราเก็บหมดอ่ะ เก็บว่าทำยังไงเป็นยังไง เช่นครั้งก่อนเนี่ยเราจะใช้ <coughs> เครื่องสแกนที่ใบหน้า มาถึงตอนนี้เขาบอกว่าถ้ามันเป็นในคนเนี่ยมันตั้งห้าวันหกวัน ถ้าสมมติเราให้คนหนึ่งไปสแกน คนนั้นน่ะมันจะเป็นคนที่ติดก่อนใครๆ เราก็เลยเปลี่ยนมาวันนี้ก็ใช้สองแบบแบบหนึ่งเอาหน้าเนี่ยเข้าไปยืนใกล้ๆกับสิ่งนั้นประมาณราวเม็ดหนึ่งมันก็สแกนได้ แต่ดูแล้วไม่คล่องตัวเท่ากับเอามือเข้าไป แตะใกล้ๆกับกล้อง แล้วมันจะบอกให้เรารู้ว่าเรามีป่วยหรือไม่มี ถ้ามีมันก็บอกว่ามี แสดงว่าเราต้องจัดการดูแลตัวเอง และที่วัดชลประทานเนี่ยเราบุญเหลือเกินเรามีศูนย์การแพทย์ปัญญานันทะ กรมชลประทานศรีนครินทรวิโรฒอยู่หน้าวัดผอ.มาลงมือเองเลย ซื้อกล้องมาเองมาจัดการทำบ่ออาจารย์ต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แล้วเราก็มีผู้มาร่วมงานกับเราคือบริษัทเมทริก ที่ทำการก่อสร้างสุขติสถานเนี่ยเขาลงมารับผิดชอบเลยเขาหาเต็นท์มาเองเขาเอาเจ้าหน้าที่มาลงดูแลในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ทางนายอำเภอ สมยศซึ่งเป็นนายอำเภอที่คอยดูแลทุกสุขของประชาชนอยู่ตรงไหน เรียกว่านายอำเภอปากเกร็ดมาแต่ละท่านนี่ ยอดคนน่ะ ก็มารู้ว่าวัดนี่จำเป็นต้องสแกนเรื่องอย่างนี้ทีนี้ถ้าเราไม่มีเจ้าหน้าที่มาอยู่เนี่ย ก็ทำให้คนที่เขาเข้ามาบริการในวัดนี่แหละบางทีเขาถืออภิสิทธิ์เกินไปอ่ะ เราบอกว่าลงมาสแกนเขาบอกไม่ลง โอ้ยเราทำยังไงอ่ะเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวหรอกเพราะ เราทุกคนต้องการให้ปัญหามันหมดไปให้ได้เนี่ยก็เลยได้เจ้าหน้าที่มาแล้วเทศบาล ก็ส่ง ผู้ที่เข้ามาร่วมคอยมาจัดการอำนวยความสะดวก นอกจากสแกนตรงนี้แล้วเราก็ยังจัด สองระบบในภายในวัด หนึ่งก็คือคลีนทำความสะอาดทั่ววัด ให้ทุกคนรู้สึกว่าความสะอาดเป็น ตัวขจัดไวรัสโควิดได้ดีที่สุด ประการที่สองก็คือตามในศาลา ในศาลาเนี่ยเราจะมีการ ทำความสะอาดไม่พอยังพ่น กาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยังมี การใส่ ก๊าซโอโซน ที่ทำให้มันรู้สึกว่ามีวิธีการปรับอากาศเนี่ยซึ่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกแต่ว่าญาติโยมซึ่งเขาก็รักวัด เขาก็อยากเห็นวัดเนี่ยเป็นที่พักใจของคนในยามอย่างนี้ โดยเฉพาะคนสองกลุ่มที่มาอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วย กลุ่มที่หนึ่งก็คือ ศพ ที่เขาสิ้นชีวิตเขาก็ไม่มีเจตนาหรอกว่าขอสิ้นชีวิตในช่วงนี้ แต่เมื่อสิ้นชีวิตแล้วเราปิดวัดเหรอเราจะไม่ร่วมกันรับผิดชอบเหรอ เขาคือคนหนึ่งที่เคยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาตลอดพอมาวันนี้เราจะเอาตัวรอดอย่างเดียวโดยที่บอกว่าขอปิดเพราะกลัวภัย อันนี้เราคิดว่า หมอท่านอยู่ใกล้คนป่วยได้อย่างไร เราก็เอาวิธีนั้นมาช่วยดูแลเพราะคนที่ตายโดยมากก็ไปตายโรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลถ้าเขาปิดโรงพยาบาลไม่รับ คนป่วยคนเจ็บเนี่ยฉันว่าน่าจะปิดวัดด้วยอ่ะ แต่นี้เราปิดไม่ได้เพราะเขาคือคนมีเกียรติที่เราควรจะให้เกียรติทั้งผู้ตายและลูกหลานที่ต้องมาดูแลสรีระเขาแต่เราก็ขอร้อง ว่าหนึ่งมาตรการของวัด อย่าเกินสามวันเลย เพราะทำสามวันนี้ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งถวายพระเจ้าวันสองพระธรรมวันสามพระสงฆ์ พอสามวันเราก็ถือว่าโอเคนะเราได้ทำแล้วอันที่สองก็คืออย่ามาจนกระทั่งแน่นศาลาศาลาเราก็วางระบบก่อนว่าห่างกันประมาณเราเมตรหนึ่งให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความปลอดภัย นี่คืองานของพวกเราที่ทำ ส่วนกลุ่มที่สองคือคนที่มาวันพระและวันอาทิตย์ ท่านทั้งหลายจะเห็นได้เลยว่า จากคนมาวันพระก็ตามวันอาทิตย์ก็ตามที่วัดชลประทานเนี่ยพื้นที่มันกว้าง อยู่ใต้ต้นไม้อากาศนี่สบาย โปร่งจนกระทั่งเรียกว่าที่โล่งไม่มีที่ไหนในในสังคมนี้ที่รู้สึกโล่งแล้วก็ดูสบายสบายเท่ากับวัดชลประทานนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่อวดอ้างแต่หวังว่าให้ทุกฝ่ายได้รับรู้ว่าถ้าเรามีที่โล่งๆอย่างนี้คนนั่งกันห่างกันตามโคนต้นไม้ตามที่ ระเบียงธรรมตรงไหนเอาเสื่อไปนั่งไปปูไปพักผ่อน ตรงนี้ถือว่าเป็นที่คลายความเครียด อยู่บ้านทั้งห้าหกเจ็ดวันไม่ได้ไปไหนเลยฉันว่า ไม่รู้ว่าชีวิตนี้น่าใจหายอ่ะฉันไม่อยากเห็นพี่น้องฉันต้องกลายเป็นคนมีคำว่าโรคประสาทหรือโรควิตกกังวลต้องไปให้หมอโรงพยาบาลศรีธัญญามีภาระเพิ่มเนี่ยฉันไม่อยากจะเห็น เรามีที่พักผ่อนของเรามารักษาศีลมาฟังธรรม มาเจริญภาวนา แล้วเรามาฝึก ยิ้มให้แก่กันนะฉันดูแล้วน่ารักมากเลยห่างกันเม็ดสองเม็ดยิ้มให้แก่กันเอออย่างน้อยก็ยิ้มกันบ้างเถอะ อย่างที่เขากล่าวว่ายิ้มเถอะนะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตรึงใจใบหน้าหวานยิ้มเถอะนะยิ้มสู้หมู่ไปผ่าน ยิ้มชื่นบานซึ้งจิตชวนติดใจอันถ้าเราช่วยกันดูแลเอาใจใส่ให้ทุกคนรู้สึกว่ามีรอยยิ้มเข้าหากัน ก็ถือว่าชีวิตนี้จะเป็นชีวิตแห่งความเป็นมิตรไมตรีที่เรามีด้วยความรู้สึกว่าเราต้องเป็นญาติเป็นมิตรกันมาที่ไม่ได้ใส่แมสเนี่ยเพราะว่าเวลาพูดมันไม่ค่อยจะได้เสียงที่ควรได้ ก็เลยขออนุญาต ว่าไม่ใส่แมสเพราะไม่มีใครตรงนี้ มีฉันกับผู้บันทึกอยู่ห่างกันเกือบห้าเมตร <laughs> เราป้องกันกันแล้วก็ขออนุโมทนา ให้ทุกคนร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยในยุคโควิดด้วยพระธรรมจงทั่วกันเจริญพร
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์.